จึงมีคนตกเป็นเหยื่อกันทุกวันทุกวันนะครับ พวกสแกมเมอร์สแกมเมอร์หมายถึงพวกที่มาหลอกลวงในโลกออนไลน์นะครับ มาหลอกลวงคนในโลกออนไลน์ มิจฉาชีพต่างๆ จึงหมายปองมากพวกเราเนี่ย มีคุณค่ามากนะครับ ฉะนั้นเวลาจะคบใครหาใครนะครับ ไปดูโปรไฟล์เขาก่อนเด้อ ดูโปรไฟล์ให้ชัดเจนนะครับ มีรูปโปรไฟล์ไหม มีรูปโปรไฟล์ มีตัวตนหรือเปล่านะครับ มีเลเวลหน้าช่องหรือเปล่า แล้วก็มีประวัติ bio ไหมนะครับ ดูดีๆ ก่อนจะพูดจะคุยกับใครนะครับ ฉะนั้นให้พวกเราระมัดระวังกันนะครับ พวกเราเนี่ย ให้รู้ให้เท่าทันกันนะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ คนไทยถูกหลอกอยู่ปีหนึ่งประมาณแสนกว่าคน มูลค่าเสียหายหมื่นล้านเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องหยอกๆนะ เกิดขึ้นจริงนะ ไม่ใช่ลุงเมฆขึ้นมาที่ลุงเอามาพูดเนี่ย ตอนนี้จะพูดแล้วนะครับ นั่นแหละ ที่ลุงเอามาพูดเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เมคนะครับ เขาจะหลอกยังไง มีอยู่สามหลอกนะครับ หลอกให้รัก หลอกให้โลภ หลอกให้กลัว มีอยู่สามหลอกอยู่นะครับ หลอกให้รักหลอกยังไง เอาปลอมโปรไฟล์มาเอานางเอกหนังอินเดียหนังญี่ปุ่นมาเลยนะครับ มาใส่โปรไฟล์ใช่ไหม เอาพระเอกหนังญี่ปุ่นหนังอินเดียมาใส่โปรไฟล์ แล้วก็ทักเรามาบัดนี้ ทักเรามาคุยกันก่อน เราก็ใจซื่อเนาะ เห็นคนทักมาเดี๋ยวจะหาว่าหยิ่งว่างั้นเดี๋ยวสวยด้วย ตามตัวนิยาตคนไทยต่อไป ทักไปทักมาคุยไปคุยมา เริ่มขอไลน์กันแล้วทีนี้ add ไลน์นะครับ เขาจะทำให้เรารักเขา พวกนี้ใจใส่ใจมากนะ ตอนเช้าเขาก็บอกว่าตาเอว่างั้น ถ้าตอนเย็นก่อนจะนอนก็ราตรีสวัสดิ์ว่างั้น มาแบบนี้เลยนะ พวกนี้ใส่ใจมากนะ ใส่ใจเรามาก กินข้าวหรือยัง นอนหรือยังทำอะไรตอนนี้อาบน้ำหรือยังเนี่ยใส่ใจมากนะครับ แต่ถ้าจะให้วิดีโอคอลพวกนี้ไม่คอลนะครับ จะมีข้ออ้างต่างๆ นานา หรือถ้าจะให้วิดีโอคอลเขาก็จะงอนบอกว่าไม่เชื่อใจกันบ่หรือยังไง จะหาทางเลี่ยงนะครับ ไม่คอลพวกนี้ไม่วิดีโอคอล พอไปถึงจุดหนึ่งแล้ว เราเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจเขาแล้วมาถึงจุดหนึ่ง เขาก็จะชวนลงทุนบัดเนี่ย มีธุรกิจหนึ่งนะ ลงทุนไป1,000จะได้มา5,000ว่างั้น คุยไป2 เดือนแล้วหยอดไปก่อนว่างั้นลองดูว่ามันจะได้ไหม หยอดไปครบ5 วันปั๊บเดี๋ยวเขาโอนกลับมาให้เลย5,000นะครับได้จริงว่างั้นมันเขาไม่หลอกเราหรอก สวยด้วยหล่อด้วยครับว่าเพื่อนว่า เราจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วก็หล่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวว่างั้น รอบสองในทุ่มสูงตัวเลย ลงไป100,000เพื่อจะได้500,000นะครับ รอบที่สองนะ ทีนี้พอถึงครบกำหนด7วันจะได้คืนแล้ว500,000เขามีข้ออ้างแล้วจะเอาทำไมแค่500,000เอาเป็นล้านไปเลยว่างั้นลงทุนรอบแรก 1,000 ได้มา 5,000 ลงทุนรอบแรกไป 100,000 ได้มา 500,000 แล้วตอนนี้ 500,000 นี่ได้5เท่านะครับเป็นว่าคูณไปได้เท่าไหร่แล้วเริ่มฝันแล้ว ใช่ไหม แล้วลงไปอีก 100,000 เป็น 600,000 คูณ5ดูซิทั้งทุนว่างั้น คุ้มคุ้มเพิ่นว่า ก็ลงไปนะครับลงทุนไป 500,000 ทีนี้เขาก็จะเริ่มหลอกเราไปเรื่อยให้ลงทุนไปเรื่อยนะครับโดยไม่มีโอกาสได้ถอนเงินเลยนะ ไม่มีโอกาสเลยนะครับ ทีนี้กว่าจะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็หมดเนื้อหมดตัวไปแล้ว ATM ทุกใบนะครับบัตรเครดิตทุกบัตร จ่ายไปเรียบร้อยนะครับไม่ได้คืนแล้วนะครับ ทีนี้ ไปแจ้งความรู้ว่าถูกหลอกแล้วไปแจ้งความที่โรงพัก โอกาสจะได้คืนได้ไหมมีไหมโอกาสจะได้คืนนี่มีไหมนะครับ ไม่มีโอกาสได้คืนเลย เพราะว่าบัญชีเรามีบัญชีธนาคารที่โอนไปใช่ไหมว่าเราโอนให้ใคร แต่บัญชีนั้นมันเป็นพวกบัญชีม้านะครับพวกบัญชีม้าคือบัญชีจ้างคนไทยนี่แหละ เปิดบัญชีให้จ้าง1,000 2,000จ้างเสร็จเขาก็ยึด ATM ไปยึดบัตรธนาคารไป โอนออกโอนเข้าปั๊บนี่โอนออกต่างประเทศเลยเรียบร้อยนะครับ ถ้าหลงไปหลงเชื่อพวกนี้ไม่มีโอกาสได้คืนเลยนะครับ ที่มันช้ำมากกว่ายังไงรู้ไหมครับ มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มด้วยกันนั่นแหละนะครับจะทักเรามา ได้ข่าวว่าโดนหลอกใช่ไหม เราก็เหมือนคุณนั่นแหละเราก็โดนหลอกเหมือนกันว่างั้น เราจะวิ่งเต้นช่วยนะจะได้เงินคืนว่างั้น ด้วยความเสียดายเงิน คิดตามเปอร์เซ็นต์นะเสียหายไปเท่าไหร่เสียหายไป 500,000คิดเปอร์เซ็นต์ 10% ว่างั้น ก็โอนไปให้เขาอีก ถูกหลอกซ้ำไปอีกนะครับ เนี่ย หลอกให้รักนะครับหลอกให้โลภ ปลอมโปรไฟล์มาเลยเป็นฝรั่งมาเลยเป็นหนังสงครามนะครับ เอาโปรไฟล์มาจากพวกนั่นแหละพวกของหนังสงครามนะครับ โปรไฟล์เป็นทหารหญิงทหารชายนะถ้าเขาจะหลอกผู้ชายเนี่ยเขาจะเอาผู้หญิงสวยๆมา ถ้าจะหลอกผู้หญิงเขาจะเอาผู้ชายมา นั่นแหละเอาหล่อล้ำบึกมาเลยนะครับ เขาก็ทักเรามาบอกว่าเขาเนี่ยไปรบที่ซีเรียมานะ ซีเรียในแพ้สงคราม เขาได้ทองมาจำนวน100 กิโลว่างั้น คุณจะเอาไหม ไม่เอาก็โง่แล้วเพิ่นว่า จะรวยตอนแก่แล้วทีนี้เพิ่นว่า จะรวยตอนแก่แล้วบัดนี้ ทีนี้ ก็เขาบอกว่าถ้าจะเอานะส่งค่าตั๋วเครื่องบินมาส่งค่าธรรมเนียมมา เดี๋ยวจะโอนเดี๋ยวจะส่งทางเครื่องบินไปให้ อีกนาทีอีกหนึ่งอาทิตย์ถึงนะของว่างั้นทองคำ100 กิโล บวกลบคูณหารแล้วก็ประมาณ100 ล้านคุ้มส่งไปเลย100,000นะครับ 100,000 บาท พอส่งไปแล้วทีนี้พอหนึ่งอาทิตย์ปั๊บเขาบอกว่า เขาโทรมานะครับ ของถึงสนามบินแล้วนะ ให้คุณแต่ทางสนามบินนี่เขาจะได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มโอนมายัง โอนมาหน่อยว่างั้น ก็โอนไปอีกนะครับ เขาจะหาวิธีหลอกล่อหลอกล่อให้เราตายใจโอนไปโอนไปนะครับจนไม่มีที่จะไปแล้วไปยืมญาติพี่น้องเพื่อจะโอนไปเอาทอง100 กิโลนะครับ จะโอนไปเอาทอง100 กิโล ไปบอกพี่บอกน้อง ไปยืมพี่ยืมน้องพี่น้องก็ห้ามนะ ได้อ่านข่าวได้เจอข่าวเป็นแบบนี้แหละเป็นแก๊งมิจฉาชีพ เพราะว่าพี่น้อง เพื่อนก็ไม่เชื่ออีกนะเอา ถ้าไม่ให้ยืมนะได้ทองมา100 กิโลไม่แบ่งเลยนะเพื่อนว่า ไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับก็เลยไปที่สนามบินเลยบทที่จะยืม ไปที่สนามบินไปถามเขาบอกว่า มีทองมาจากซีเรียไหม วันนั้นวันนี้ สนามบินบอกว่าไม่มีหรอกว่างั้น ในซีเรียเนี่ยเขาเลิกไฟบินมา10 ปีแล้วนะครับ เพิ่งรู้ว่าโดนหลอกทีนี้เอาไงนะครับสวอยครับเป็นลมเป็นลม หลอกให้โลกนะ ต่อไปเป็นหลอกให้กลัวนะครับ หลอกให้กลัวเป็นแบบนี้โทรมาบางคนอาจจะได้รับสายแปลกๆมานะครับสายที่เราไม่รู้จัก โทรมาหาเรา แล้วก็อ้างบอกว่า คุณโน่นคนนี้ใช่ไหมใช่ครับใช่แล้ว บัญชีคุณนี่รั่วไหลนะ เขาเอาชื่อคุณไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อฟอกเงินว่างั้นมีเงินยาเสพติดเข้าบัญชีคุณ10 ล้าน ใช่เป็นคุณจริงๆถ้าเป็นคุณเขาจะปลอมเป็นทหารนะตำรวจนะใส่ชุดเครื่องแบบมาเลยนะครับ คุยกับเรานะครับ ถ้าอยากบริสุทธิ์ใจต้องโอนเงินมาตรวจสอบนะครับ เราก็กลัวเนาะใช่ไหม เงินบำเหน็จบำนาญเกษียณมา โอนไปให้เขาหมดเกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงบัญชี ไม่โอนกลับมาเลยนะครับก็เรียบร้อยไปหนึ่งนี่แหละโอหลอกให้กลัว พวกนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเขาโทรมาคุยกับเราเนี่ยเขาจะไม่ให้ไปพูดไปคุยปรึกษากับคนอื่นเขาบอกว่า ห้ามไปปรึกษาใครนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเราสองคนนะครับอย่าไปปรึกษาคนอื่น เขาจะพยายามพูดแบบนี้เราก็อยู่ในโลกส่วนตัวเราเราก็หลงเชื่อเราก็โอนนะครับอันนี้ระวังนะครับระวัง แล้วก็ปลอมตัวเป็นคนรู้จักเราด้วย โทรมาเลยนะครับ โทรศัพท์มา เอาจำกันได้ไหมนี่เพื่อนว่าเขาจะหยั่งเชิงเราใช่ไหม เราก็ว่าคล้ายๆเสียงคล้ายๆ ทิดย้อยทิดแย้มใช่ไหม ทิดแย้ม ทิดแย้มใช่ใช่ ตอนนี้เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นะ คุยไปคุยมาก็ขอยืมเงินนะครับถ้าเราเชื่อเขาก็โอนไปนั่นแหละ แล้วก็ปลอมเป็น เสียงลูกเราด้วยใช้ AI ปลอมนะครับเป็นเสียงลูกเรานี่แหละโทรมาหาเราดึกๆดื่นๆที่บ้าน โทรมาเลย แม่แม่แม่หนูเองนะ เอ้ามีอะไรล่ะลูกว่างั้น มีอะไร ทีนี้ตอนนี้หนูเจอปัญหานะขับรถไปชนเขา เขาอยากได้เงิน เขาอยากได้ค่าเสียหาย ถ้าไม่ให้เขาเขาจะพาไปโรงพักไหมนะแม่ว่างั้น ทีนี้ เขาก็เลยคิดว่า เราด้วยความเป็นห่วงลูกเรานะ ไม่คิดอะไรโอนไปเลยนะครับ ปรากฏว่าโอนไปให้มิจฉาชีพนะไม่ใช่ ทีนี้โทรไปหาลูกตัวเองลูกตัวเองว่าไม่นะนอนอยู่บ้านนี่ไม่ได้ไปไหนว่างั้น แบบนี้ระวังนะครับ ถ้าจะเช็คว่าเป็นลูกเราจริงไหมลองถามวันเดือนปีเกิดเกิดวันอะไรถ้าลูกเราเนี่ยเรารู้หมดนะครับมิจฉาชีพไม่รู้นะมึนตึ๊บเลยนะครับ เอาแบบนี้นะครับ หลอกให้รักหลอกให้โลกหลอกให้กลัว หลอกอะไรอีก แบล็กเมย์นะครับวันนั้นพูดดีหรือเปล่าวันนั้นพูดถึงนี้ปิวเลยนะครับ ห้องดับปุ๊บไปเลยปิวไป2 ชั่วโมง สู้มาคืนดาวได้นะเอาคุยพูดเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อประโยชน์ของพวกเรานะ เพื่อเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ พวกแบล็กเมย์จะแบบนี้ ก็จะคุยกับเรา เป็นอยู่ในประเทศไทยอันนี้ไม่หลอกนะคนจริงๆนะครับ เอาสาวๆสวยๆมาคุยกับเรานั่นแหละเราก็อยากมีชีวิตชีวาคุยกับเขา เราก็คุยกับเขานะครับ คุยไปคุยมาตื่นเช้านี่ใส่ใจมากตอนเช้าก็ตาเอ๋ว่างั้น ก่อนจะนอนก็บอกว่าราตรีสวัสดิ์ เริ่มดีแล้วใช่ไหม มีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยขึ้นแล้ว คุยไกลขึ้นมาเนี่ยเริ่มรักเขาแล้ว เขาก็จะบอกว่าเราคุยกันนานแล้วนะป๋า ป๋าคะป๋าขาคุยกันนานแล้วนะ ป๋าขา ไงเรารักกันแล้วนะ เรามาทำกิจกรรมตามภาษาคนรักกันเถอะป๋าว่างั้น ป๋าก็เฉาใจชุ่มกระชุ่มกระชวยมาทันทีนะทำกิจกรรมตามภาษาคนรักกันนั่นแหละนะครับ ทำไปทำเสร็จเขาบอกว่ากิจกรรมของป๋าเนี่ยหนูถ่ายคลิปไว้นะ ถ้าป๋าไม่อยากให้เอาไปแชร์ป๋าต้องโอนเงินมาเพื่อลบคลิปว่างั้น <laughs> ป๋าทำไงป๋าขาอ่อนเลยนะครับ พวกนี้จะเลือกเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงนะครับมีชื่อเสียง เจ้าอาวาสวัดเป็นต้น กลัวเสียหน้าเสียตาก็โอนเงินไปให้เขานะครับ ถ้าโอนไปครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นแหละครับ ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยล่างเขาตลอดชีวิตนะครับ อย่านะครับอย่าไปโอนให้เขานะ เพราะว่าเวลาเขาอยากได้เมื่อไหร่เขาจะทักมาหาเราเลยโอนเงินมาถ้างั้นลบไม่ลบคลิปเขาไม่ยอมลบหรอกนะครับเขาไปใช้ข้อต่อรองกับเรา เห็นไหมที่แย้ม800 ล้านเลยนะครับไอ้ปลาขาปลาขานี่แหละ ปลาขาปลาขา พี่แย้มขาว่างั้นพี่แย้ม ใจอ่อนเลยขาอ่อนเลย800 ล้านนะครับ อันนั้นระวังครับ ถ้าเขาขู่จะ ปล่อยคลิปก็ให้เขาปล่อยไปเถอะนะครับ เพราะมันมีพรบคอมพิวเตอร์คุ้มครองอยู่นะการปล่อยคลิปพวกนี้ มันปล่อยได้ไม่ง่ายๆหรอกครับระวังไว้ ทีนี้ถึงเขาปล่อยก็ให้เขาปล่อยเถอะมันไม่น่าดูหรอกครับป๋าขา ยามตับทราบแล้วไม่น่าดูนะครับให้เขาปล่อยไปเถอะ มันมีอีกเยอะนะครับพวกนี้อีกครับพวกเว็บการพนันพวกสล็อตอะไรต่างๆนะครับเราไปสู้อยู่กับ AI นะครับ ไม่ทันเขาหรอก ไม่ทันเขาหรอกอย่าไปนะพวกเล่นสล็อต อะไรนั่นแหละอย่าไปเล่นนะครับไม่ทันเขา พวกปั่นสล็อตแล้วก็พวกไอ้หลอกให้ลงทุนเหมือนกันนะครับ เอาถ้าจะฟังต่อแล้วจะเล่าให้ฟังอีกก็ได้นะครับ มีแม่บ้านคนหนึ่งเขาเลี้ยงลูกอยู่บ้านกับ2 คนนะแฟนไปทำงาน เลี้ยงลูกลูกยังเล็กอยู่บ้าน อยากเอาหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัวตัวเองนะครับก็ไปดูในเพจ ขายรูปภาพซื้อรูปภาพนะ ก็ทักเข้าไปบอกว่าเรา ซื้อจริงไหมซื้อรูปภาพลองส่งมาตรวจสอบดูสิจะผ่านไหมก็ส่งให้เข้าไป วันแรกนี่ผ่าน ได้มา40 บาทขายรูปนะครับ ขายรูปหมารูปแมวอะไรที่บ้านนั่นแหละถ่ายก็ส่งไป วันที่2เขาบอกว่าอยากได้เงินเพิ่มไหม ส่งมารูปตรวจสอบแล้วก็ไปกดไลค์ในเพจด้วยว่างั้นจะได้เพิ่มอีกจาก40จะได้เป็น80วันที่2ก็ได้มา วันที่3บอกว่างั้นได้จริงนะมาร่วมลงทุนกันเลย ลงทุน120 บาทได้มา200ก็โอนเงินไปลงทุน ตอนเย็นได้มาจริงๆ200นะครับ สะสมมาจนได้400-500ทีนี้เริ่มใจโตแล้วเริ่มใจใหญ่แล้วมันได้จริงนี่หว่าว่างั้นเขาก็บอกว่างั้นไป up level เลยนะครับ จาก120มา 1,200เลย ตรงนี้เริ่มมีปัญหาแล้วครับตอนเย็นไม่ได้คืนแล้วจะเอา800กับเขาใช่ไหมนั่นแหละ โอนไป 1,200เราขาดทุนแล้วใช่ไหม ถึงเวลาเขาบอกว่า มันไม่ได้นะต้องมา up level เพิ่มอีกเขาก็ให้ up level เพิ่มไปนะครับ ส่งเงินไปแล้วก็ส่งกรอกแบบฟอร์มเขาก็บอกว่ากรอกผิดนะ ต้องไปแก้แบบฟอร์ม รายนี้โดนไป120,000นะครับ ไอ้พวกลงทุนนี่ไม่มีนะครับถ้าไปเจอแบบนี้เขาจะอ่อยเรานิดหน่อยก่อนต่อไปก็ เยอะขึ้นเยอะคือครับหมดเนื้อหมดตัวนะครับ เอาได้มาห้องนี้ก็ให้ได้มีสาระมั่งนะครับเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ เพราะว่าห้องรุ่นนี้มันเยอะ ถ้าตกเป็นเหยื่อแล้ว มันแก้ตัวยากนะหมดเนื้อหมดตัวกันได้นะครับ ก็เอาสาระมาเล่าให้ฟังมั่งนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อกันถึงเป็นเฒ่าก็ให้เป็นเฒ่าสารพัดพิษนะ อย่าไปหลงคำป้อคำยอนะป๋าคะป้าขา เป็นไงหมดไป800 ล้านทิดแย้ม